ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนกะ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นกเพนียดคือเก่าแหละครับมื้อนี้ นกดินกะจักสิใส่หม่องจังไดครับ หาหม่องใส่ยากครับคนปล่อยงัวกะหลาย คนเฮ็ดเวียกกะหลายกะ นกดินกะ หาหม่องใส่ยากคือว่าล่ะครับก็เลย ใส่ใส่นกเพนียดเนี่ยแต่ว่านกดินก็ออกซ้อมออกฝึกคือเก่ามื้อนี้กะ เอามาทั้งดินทั้งเพนียดแหละครับกับเพนียดสองคือเก่า บักโน้นตุ่มหนึ่งครับ แล้วก็บักลิ้ว เพราะว่าหัวสาวผมมันใส่ สาวแบบคีบอันนึงกับแบบหมุนน็อตอันนึงครับมันก็เลยเอาเพนียดคอนบนมาทั้งสองหลังพร้อมกันบ่ได้ กันสิเอามาได้ก็ต่อเมื่อเฮาก็สั่งสาวอีกจักอันแต่ว่า ก็เอาอันนี้ก่อนล่ะครับเอาอันนี้ก่อนล่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยว่ากันเพราะว่าก็อยากออกคอนบนทั้งสองพร้อมกันจักเที่ยอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าคอนบนจะ นกสิบ่ตื่นคักปานใดครับนกสิเหยียบไว้ดี ครับมา ทันแซมพะเนียดดอกตอนนี้ก็หาหม่องใส่อยู่แต่ว่าก็จักสิใส่จังใด นี่ครับมากับเซียนบีบีคือเก่าอาจารย์บีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเล่นน้ำคือเก่าอีกแล้วนะสวน อยากมาต่อนกน้ำมาสั่นครับก็เอาพามาน้ำอีกคือเก่าแล้วครับนี่ก็ เอานกดินมาพร้อมเอามาฝึกเบิ่งบ่รู้ว่ามันสิมีหม่องใส่บ่บุ นี่ครับหมายเฮามีแต่ เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ผมว่าจะไปเบิ่งต้นนี้นะต้นนึงนะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นตาใส่ได้บ่ ไม้ค่อนข้างที่สิแบบ อันนี้เนี่ยอยู่จักหน่อยอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นแบบ จังไดล่ะเป็นต้นไม้ห่างๆกันครับมันเป็นไม้ธง นกก็บ่ทันได้ยินเสียงหรอกครับตอนเนี้ย ยังบ่ทันได้ยินเสียงนกปานใด เอาครับเดี๋ยวก็สิแซมพะเนียดเบิ่งก่อน เดี๋ยวจังหาหม่องใส่กันอีกทีนึงครับว่าจะได้ใส่หม่องใด ครับผมก็ ต้นแรก หลังแรกนะครับเนาะ เอาบุกเลี้ยวแล้วครับขึ้นนี่ มันจะสิใส่งาจังไหนเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละ เป็นสองชั้นนะครับเนาะ สองทาง ทำการแสดงโดยบักเลี้ยวครับต้นเนี่ย นะครับ บักเลี้ยวทำการแสดงขึ้นนี่ อ้าวจะขันเลยบ่เบิ้งครับบ่แมน เอาขึ้นสูงเติบอยู่ครับ นี่แหละ ประมาณ เหลืออีกสองท่อนครับเอ้ยเหลืออีกสามท่อนเนี่ย เหลืออีกสามท่อนมันก็สิเต็มสิบเอ็ดเมตรครับเพราะว่า สาวชุดนี้มันเป็นสิบสองเมตรเต็มครับแต่ว่าผมเอาออกท่อนหนึ่งเอาท่อนปลายออก ก็สิประมาณ แปดเมตรเจ็ดเมตรนี่แหละครับความสูง นี่เอาขึ้น ต้นมะโกครับต้นนี้ ครับผม ผลครับหมายต่อไปเฮา ผลแล้วครับ ไปต้นพุ่นแล้วครับบ่ทันกับต้นพุ่น ก็สิเป็นบักโน้นตูมหนึ่งครับบัดนี้ครับพะเนียดค้อนบน อ่ะครับหาต้นไส้อีกครับเฮาว่าเนี่ย ครับผมกะ โน้นตูมหนึ่งเฮากะขึ้นนี้ครับ นี่นะ ค้อนพะเนียด หันเขาในต้นนะครับเนาะนี่ ค้อนกงโดงเป็นตะเหยียบคือว่าล่ะครับพะเนียดค้อนบนก็ได้ แต่ว่าเหยียบบ่เหยียบอันนี้กันบ่รู้ที่มีนกม้าบ่ก็อีกเรื่องนึง นี่ครับอ่ะโยนแล้ว ถือว่าคันไว้อยู่ นี่ครับ นี่ครับผม เจ้าโนนตูมหนึ่ง นี่ครับใส่ห้องกับใส่นี่ นกเขามาในนี่นะครับเนาะนั่นก็เป็นตะเหยียบอยู่ ว่าตอนบ่มาเหยียบทั้งหลังพะเนียดครับนี่มันมีงานน้อยอยู่ผมก็ พื้นที่มันก็จำกัดครับมันก็ใส่ได้งานนี่แหละเป็นตะใส่ครับแล้ว เช่นบีไปเห็นนกเขาพุ่นนะครับนางอยู่กลางไหนาพุ่นนะ พุ่นนางลีอยู่กลางไหนาว่าเห็นว่าว่านกเขาว่าซั่น อ่ะจังไดก็รอรุ่นเบิ่งล่ะครับเฮาได้สองต่อแล้วบัดนี้ ส่วนนกดินกัน บ่มีหม่องใส่กับบ่ใส่ล่ะครับ อันนี้ใส่บ่สูงครับต้นนี้ใส่ต่ำมันเป็นพ้นครับเนี่ย อ่ะจังไดก็รอรุ่นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับ ครับผมก็ ใส่นกครบทั้งสามตัวกับคำพอดีครับ นกดินกว่าสิได้ใส่กันนี่นะครับ โฮมบะคำนี่นะ ไกลๆแล้วก็มานั่งอยู่นี่ บ่ขันจะค้ำเลยครับ นกไม้ ไม้แท้ เอาออกมานึกว่าถ้าสิมีปากเสียงกับบ่ได้ยินครับ เสียงนกป่าตัวนึงอยู่นี่ ฝุ่นครับบักลิ้วเฮาอยู่ฝุ่นละครับต้นโกฝุ่นละ ฝุ่นครับฝุ่นเห็นแต่ไม่สาวดำๆฝุ่นละครับ น้องตุ่มหนึ่งอยู่ไกลก็มู่ครับ ตอนไปเอาก็สิสุดยอดเนี่ย แต่ว่ากับบ่เป็นหยังครับเฮาขี่ซาเล้งเอา ขี่รถไล่เก็บเอาเลยครับ เงียบครับบักเลี้ยวกับบักโน้นตูม เงียบไปแล้ว บักนกต่อดินเฮานกไม้กับท่านปากจะค้ำครับมือเนี่ย นกปลาอยู่พี่ ใส่บ่ถึกหม่องครับใส่นกบ่ถึกจุด เวลาเฮาบุกตะลุยหม่องมันห่วงเลยครับ นี่นะครับเอาก็อีกจังน้อยก็จะพากันไล่เก็บนกแล้วครับตอนนี้ก็ ให้มันคำกันอีกจังน้อยก่อน ถ้าแต่มันมีนก บิน มาเขามาเหยียบ ก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับถ้าแต่มันหมานเมื่อไหร่เฮา บ่หมานก็แล้วไปคำแล้ว ครับผมก็เหมือนเดิมครับ เสียงคูไปสาวหนึ่ง แล้วก็เงียบ กลับมาก็ คนไงกุ้มครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับว่ารู้นกหยังแต่ว่า นกหยังเสียนบีเห็นไป โอ้นกเขาอยู่ครับ ว่าเป็นนกเขาแง่ละนั่น แมนครับ เจ้าอยู่ เนี่ย เห็นปะ นี่ครับคุณพ่ออาจารย์ ครับผม จัดแล้วครับ เจ้าริ้วนับสองครับผมเมื่อนี่หมานอยู่ว่าเป็นสิบ่หมาน อ่ะเส้นบีนี่เด้อ วางผ่าครับเส้นบีเอาผ่าวางไว้ก่อนเออ นี่ครับ จับแล้ว เจ้าริ้วครับผม นี่ครับ เฉลยสวยๆ ถุงเฉลยก็ไม่ได้เอามาครับเอาเดี๋ยวถือไปที่ละไปใส่อยูรถผมนะครับบัดนี้ ครับผมเจ้าโนนตุม พะเนียดลั่นครับ แต่ว่านกโยนอยู่คือเก่าบ่มีหยัง อาจจะว่า อาจจะว่ามันดิ้นก็ได้ครับมันดิ้นแล้วเพนียดลันแต่ว่าผมคือว่าห่างดีอยู่นะเพนียดคอนบนก็ได้ มันอาจจะลันง่าย คันว่าตบพลาดนกกับบ่หนาแมนครับแต่ว่า อาจจะเป็นมันดิ้นละคิดว่า ว่าสั่นก็เป็นพวกนกกระจอกนกเอียงมาเหยียบแล้วครับบ่เราบ่อยู่นี่เพนียดลัน นี่หมองไส้เฮาครับ ค้อนสวยงามมากเลยนี่ ใส่ไปค้อนเนี่ยกงโดงเข้าไปทางไหนครับนั่น อ่ะก็จะเอาลงนะครับ ถือว่า เกือบสิเหี่ยวแต่กับบ่เหี่ยวครับเอามาสามกะ บักริ้วกะทำแต้มต่อเนื่องครับนี่ จะเลยสวยๆ แต่ผู้แม่ยังว่าท่านได้รู้ครับแต่ว่าหมานหมานแล้วตอนนี้ อ่ะครับเดี๋ยวเอาบักโน้นตุ่มหนึ่งลงครับบัดเนี่ย ครับผมก็ เอาเพนียดลงมาก็เห็นหลักฐานครับผมนี่ นี่ครับ ที่เป็นหลังค้อนบนนะครับเนาะ ปีกยังเปียกๆอยู่เลยครับ ซึ่งคาดว่าว่าหนาแม่นนกเขาครับเพราะว่า ถ้านกเขาถือกันอาจจะเป็นขนแต่ว่า ผมว่านกแนวอื่นมากกว่า นี่ครับ ขี่ยังเปียกๆอยู่เลย นี่เพนียดก็อยู่ลักษณะนี้ครับแต่บู ว่ารู้ว่านกเอียง อ่ะ ครับครับ ถือว่าจัด หนึ่งแต้ม กระชีด สรุปคลิปเลยครับอยู่นี่เลยกะจิขอจบคลิปเลยแหละครับเพราะว่ามัน ค่ำแล้วก็กว่าสิย่างฮอดรถรถกับพูนจอดอยู่ไกลๆพุ่นครับพุ่น รถจอดอยู่ถึงนะไกลๆพุ่นครับ ก็ เจ้าหลิวครับนับสองตั้งแต่มาอยู่น้ำกัน เมื่อวานก็นับหนึ่งมื่อนี้ก็นับสองครับแต่ว่าเป็นเพนียดสองชั้น คอนบนกับลันครับบ่รู้ว่านกเอียงครับแต่ว่าเห็นแต่ขี่หลักฐานเปียกๆอยู่ ขนบ่มีครับแต่ว่า ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับจะได้คลิป เกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้อ่ะเช่นบีขอลาไปก่อนเช่นบีสวัสดีครับผม